วันนี้ครับพี่เข้มมีของดีมาฝากครับก็จะเป็นบอลโลกโซนยุโรปนะผมจัดไปได้หมด หก คู่เลยใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไปได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่อยากเล่นมากกว่านี้ครับใครที่อยากได้เน้นแบบนี้อยากสายสดสาย วี พี ครับแล้วก็อยากได้ในเรื่องของตัวบอลงานที่พี่เข้มจัดให้ทุกๆวันนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องหรือดูใต้ description ได้ครับรับรองว่าเข้ามาอยู่ในกลุ่มครอบครัวพี่เข้มรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้ววันนี้ที่พี่เข้มจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลโลกโซนยุโรปก็เป็นคู่ทางฟินแลนด์ครับที่ต้องพบกับทางมอลตาครับคู่นี้ครับนัดแรกเนี่ยเป็นทางฟินแลนด์ครับบุกไปเฉือนชนะมอลตาได้เพียงแค่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับแต่ในกลุ่มนี้ครับทางฟินแลนด์เองนะผมก็ยังแต้มตามโปแลนด์อยู่ตามเนเธอร์แลนด์อยู่ครับแข่งขันมาทั้งหมดเจ็ดเกมเนี่ยชนะได้สามเกมครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสามกับกันกับทีมมอลตาครับแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมนะผมเสมอไปสองครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสองทีมที่มีฟอร์มไม่ได้หลุดห่างอะไรกันมากครับอย่างการที่ทางฟินแลนด์เจอมานัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้ทางฮอลแลนด์ครับแต่เขาเล่นในบ้านชนะลิทัวเนียนะผมชนะโปแลนด์มาได้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วต้องบอกว่ามาเจอทีมอย่างมอลตาที่มีฟอร์มที่ย่ำแย่อยู่แล้วแล้วก็โอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าทางมอลตาไม่เหลือแล้วครับและกระแสวันนี้ทางฟินแลนด์เปิดมาบังคับชนะถึงสองประตูแน่นอนว่ากระแสเปิดมาแรงครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างทางฟินแลนด์เองก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้อย่างขาดลอยครับสองประตูมีแน่ๆครับตอนนี้ให้เลือกเชียร์ทางฟินแลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางโปแลนด์ครับที่เจอทางฮอลแลนด์ครับหรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองคู่นี้นัดแรกครับเจอกันมาทำได้เพียงแค่เสมอครับสำหรับทางฮอลแลนด์นะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของชื่อชั้นนักเตะคุณภาพทีมนะผมโดยรวมของทีมเนี่ยทางฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกครั้งที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นก็เป็นทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่เคยแพ้กับทางโปแลนด์เลยนะผมเจอกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งครับเป็นทางฮอลแลนด์ครับชนะไปห้าครับเสมอไปสองไม่แพ้เลยแต่ว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ครับในการแข่งขันนั้นเป็นทางการนะผมถามว่าทีมอย่างโปแลนด์ฟอร์มดูโดดเด่นไหมแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมครับชนะไปสี่เกมเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปหนึ่งครับก็ชนะทีมลิทัวเนียชนะฟินแลนด์ครับแล้วก็บุกไปเสมอฮอลแลนด์ครับแล้วก็แพ้กับทีมอย่างทางฟินแลนด์นี่แหละนะผมชนะมอลต้าชนะลิทัวเนียนะผมโดยรวมแล้วก็ถือว่ามีมาตรฐานที่อยู่ในความโดดเด่นมากๆแต่แน่นอนว่าทีมอย่างทางเนเธอร์แลนด์ครับก็เสมอไปแค่เกมเดียวครับเสมอกับทางโปแลนด์ครับแต่ที่เหลือชนะหมดครับทั้งฟินแลนด์มอลต้าครับแล้วก็ลิทัวเนียครับและฮอลแลนด์ชนะนัดนี้ครับต้องบอกว่าการันตีที่หนึ่งแบบชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผมและในเรื่องกระแสมันเปิดมาครับวันนี้ทางเนเธอร์แลนด์ครับบังคับชนะหนึ่งประตูในเรื่องของความพร้อมครับตัวนักเตะเนี่ยทีมอย่างทางฮอลแลนด์นะผมดูดีกว่าทีมอย่างโปแลนด์เยอะมากๆอยู่แล้วและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ครับก็น่าจะบุกไปเฉือนชนะได้นะครับผมวันนี้ขอมอบให้ทางเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับเป็นทางลักเซมเบิร์กครับที่ต้องพบกับทางเยอรมนีครับคู่นี้เปิดมาครับทางเยอรมันครับบังคับชนะถึงสามประตูครับแน่นอนว่าเยอรมันที่เจอกับทางลักเซมเบิร์กมานะผมสองเกมหลังสุดเนี่ยก็เจอกันในปี สองพันหก ครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยทางเยอรมนีชนะไปถึงสี่ประตูศูนย์ก็จริงครับแต่ฟอร์มทางลักเซมเบิร์กเองก็ถือว่าดูย่ำแย่ครับแข่งขันมาสี่เกมแพ้ไปสี่เกมติดเลยครับแพ้ไอร์แลนด์เหนือแพ้สโลวาเกียแพ้เยอรมนีครับแล้วก็แพ้สโลวาเกียหนึ่งนัดครับแต่มองฟอร์มกลับกันกับทางเยอรมนีครับนัดแรกครับแพ้กับสโลวาเกียครับชนะไอร์แลนด์เหนือชนะลักเซมเบิร์กครับชนะไอร์แลนด์ครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเยอรมนีดูมีเรื่องของขุมกำลังตัวนักเตะคุณภาพทีมชื่อชั้นทีมที่มันดีกว่าอยู่แล้วครับและทีมอย่างทางเยอรมนีครับก็ แต้มยังไม่ได้ห่างออกจากทางสโลวาเกียเลยนะผมถ้าชนะเนี้ยจะได้บวกไปสามครับก็จริงนะผมแต่ลูกได้เสียเนี่ยก็หลุดดีกว่าอยู่แล้วนะผมเท่ากับว่าเยอรมันวันนี้จะแพ้ไม่ได้ครับถ้าแพ้เนี่ยมีโอกาสโดนแซงนั่นเองนะผมเพราะว่าทีมอย่างสโลวาเกียเองก็ไม่ได้เจอของหนักและกระแสเปิดมาตรงนี้ถามว่าเยอรมันมีโอกาสชนะไหมก็มีแหละครับเพราะว่าทีมลักเซมเบิร์กดูมีฟอร์มที่แย่กว่าเยอะนะผมแต่กับการที่ต้องบินไปบ้านเขาเนี่ยมันมีเรื่องของสภาพอากาศมีเรื่องของ location ทีมที่อย่างลักเซมเบิร์กเนี่ยจะได้เปรียบณจุดนี้ครับเพราะความเป็นเจ้าบ้านแต่ในเรื่องของโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าเยอรมันแอบดูเหนือกว่าจริงแต่กระแสมันเปิดมากับการที่บังคับชนะสามประตูเพื่อได้ยิ้มมุมปากและลุ้นประตูที่สี่เนี่ยผมแอบมองว่ามันแอบยากไปหน่อยนะครับผมก็เต็มที่น่าชนะ หนึ่งถึงสอง ประตูเท่านั้นนะผมให้เลือกเชียร์จริงก็ขอมองทางลักเซมเบิร์กไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สามครับเป็นทางสโลวาเกียครับที่ต้องพบกับทางไอร์แลนด์เหนือครับแน่นอนว่านัดแรกครับเป็นทางสโลวาเกียครับบุกไปแพ้นะผมแต่ทีมอย่างทางสโลวาเกียเองนะผมแข่งขันมาสี่เกมอย่างที่ผมบอกครับว่าแพ้ไอร์แลนด์เหนือไม่ใช่ทีมเดียวครับแต่ชนะเยอรมนีลักเซมเบิร์กครับและนัดล่าสุดก็ชนะลักเซมเบิร์กมาได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับทีมอย่างสโลวาเกียเนี่ยก็ต้องบอกว่าแข่งขันทุกรายการของเขาเนี่ยมาแล้วเจ็ดเกมครับเสมอไปสองครับแล้วก็ชนะทั้งหมดเลยนะผมชนะเวลด้วยนะผมเซอร์ไบจานนะผมเอสโตเนียอย่างเงี้ยนะผมก็ผ่านมาได้หมดเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งมากๆครับแตกต่างกันนะผมกับทางไอร์แลนด์นะผมก็แข่งขันมาทั้งหมดสี่เกมนะผมชนะสองครับแพ้ไปสองครับแน่นอนว่าไอร์แลนด์เองก็ยังเป็นหนึ่งทีมครับที่ยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบไปได้แบบชิวๆนะผมแต่ในเรื่องของกระแสวันนี้ที่มันเปิดมาครับแน่นอนว่าความเป็นเจ้าบ้านของทางสโลวาเกียครับกับการที่เขาบังคับชนะนะผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูเท่านั้นนะผมกระแสก็แอบเปิดมาเบามากเพราะว่าสองทีมนี้ครับต้องการแต้มทั้งคู่ทั้งสโลวาเกียเองหรือทางไอร์แลนด์เองนะผมถึงแค่ตรงนี้นัดล่าสุดครับจะเป็นทางไอร์แลนด์ชนะไปได้ครับแต่วันนี้ต้องเล่นบ้านสโลวาเกียครับก็ต้องบอกตามตรงว่ายากมากๆครับที่ไอร์แลนด์จะบุกไปคว้าชัยครับตอนนี้ก็ขอมองที่ทางสโลวาเกียไว้อีกหนึ่งคู่เลยนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับผมก็เป็นทางโครเอเชียครับที่ต้องเปิดบานตอนรับกับทางหมู่เกาะแฟโรครับคู่นี้ก็โหต้องบอกว่าในเรื่องกระแสครับเป็นทางโครเอเชียบังคับชนะถึงสามประตูครับกับการที่เขาเล่นในบ้านตัวเองก็จริงแต่ด้านที่แล้วครับทางโครเอเชียก็บุกไปแค่เฉือนชนะครับและในเรื่องของตัวนักเตะของทางโครเอเชียเองก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของเปลี่ยนถ่ายไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนถ่ายขนาดนั้นแต่กับการแข่งขันที่เขาแข่งมาเนี่ยแข่งขันไปทั้งหมดหกเกมครับชนะไปถึงห้าเกมก็เสมอไปเพียงแค่เกมเดียวโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าโครเอเชียดูมีปัญหาที่ดูโดดเด่นครับแต่ถ้ามองจากทางหมู่เกาะแฟโรแล้วผมแข่งขันไปเจ็ดเกมนะผมชนะไปสี่ครับแพ้ไปสามโดยรวมก็แฟโรก็เป็นหนึ่งทีมครับที่ตัวนี้ฟอร์มน่าจับตามองมากๆครับในเรื่องของขุมกำลังตัวนักเตะเองก็ไม่ได้ดูดีกว่าทีมอื่นเลยแต่แต้มของหมู่เกาะแฟโรเองถ้าเขาชนะนี้ครับเขาจะแซงเช็คขึ้นไปครับแล้วก็จะไปไล่จี้ทางโครเอเชียห่างไปแค่สองคะแนนครับแต่ทางโครเอเชียแอบจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนั่นเองแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับกระแสที่เปิดมาครับโครเอเชียก็ต้องยอมรับว่าแอบเปิดมาแรงไปนิดนึงนะผมกับการที่บังคับชนะถึงสามประตูครับผมมองว่าหมู่เกาะแฟโรช่วงนี้เขาก็น่าจะยันเสมอไว้ให้ได้ก่อนนะผมและโครเอเชียเองก็ไม่น่าจะใส่สุดใส่เต็มขนาดนั้นเข้าใจว่าโครเอเชียเองในเรื่องของขุมกำลังและคุณภาพทีมโครเอเชียดูเหนือกว่าแต่กับการที่มาแข่งวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมหมู่เกาะแฟโรเองก็ไม่น่าแพ้ขาดถึงสามประตูครับตอนนี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปทางหมู่เกาะแฟโรเลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางยิบรอต้าครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับทางมอนเตเนโกรนั่นเอง คู่นี้ครับต้องบอกว่า Head to Head เนี่ยเป็นทางมอนเตเนโกรครับชนะทั้งไปทั้งกลับเจอกันมาสามครั้งครับมอนเตเนโกรชนะสามครั้งเลยและทางยิบรอลตาเองนะผมก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ย่ำแย่ครับแข่งขันมาแล้วแปดเกมหลังสุดครับทุกรายการเนี่ยแพ้ไปแล้วแปดเกมติดทั้งกระชับมิตรหรือจะเป็นนัดเป็นทางการนะครับโดยรวมก็มีมาตรฐานที่แย่ครับทีมอย่างมอนเตเนโกรเองก็ไม่ได้แตกต่างครับแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมในศึกฟุตบอลรอบคัดเลือกนี้นะผมชนะได้เพียงแค่สองเกมชนะยิบรอลตากับหมู่เกาะแฟโรไปนะผมแต่เกมไปเยือนเนี่ยก็แพ้ทีมอย่างเช็กนะครับผมแพ้ให้ทีมอย่างทางโครเอเชียแพ้หมู่เกาะแฟโรครับก็ต้องบอกว่าเกมไปเยือนไม่ดีแต่เรื่องของกระแสครับแน่นอนว่าเป็นทางมอนเตเนโกรครับที่เปิดมาบังคับชนะถึงสามประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานสองประตูเพียงแค่เสมอตัวครับอาจจะมีเรื่องของฟอร์มที่ทางมอนเตเนโกรเองมันดูดีกว่าครับแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วกระแสที่มันเปิดมาแรงเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยมันก็ทีบ่งบอกแล้วว่ามอนเตเนโกรนี่จะบุกไปถล่มได้แน่นอนครับแต่ว่าจะหลุดเกินไปถึงสามประตูไหมถ้าเลือกไปไงผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างมอนเตเนโกรครับก็น่าจะชนะได้แบบชิวๆครับนี่ขอเลือกเชียร์ที่ทางมอนเตเนโกรได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปทั้งหมดหกคู่นะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับตัวแรกครับให้มองไปทางฟินแลนด์ครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ครับตัวที่สามครับให้เลือกเชียร์ทางลักเซมเบิร์กครับตัวที่สี่ครับเลือกเชียร์ทางสโลวาเกียครับตัวที่ห้าครับเลือกเชียร์ทางหมู่เกาะแฟโรและตัวที่หกครับให้เลือกเชียร์ทางมอนเตเนโกรครับใครที่ชื่นชอบต้องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะผมและอย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทียบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ